สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ภายหน้าบริเวณกระบวนการผลิตของบริษัท IBF ฮาลาลฟู้ดค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูว่ากว่าที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ IBF ฮาลาลฟู้ดฮาลาลแน่อร่อยจริงให้เราได้รับประทานกันนั้นเนี่ยมีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างค่ะโดยผู้ที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็พาเราเที่ยวชมโรงงานในวันนี้นะคะก็คือคุณกรพลศรีหานาถรองผู้จัดการโรงงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอให้พี่ช่วยพาเราชมโรงงานด้วยนะคะก่อนอื่นเลยค่ะพี่ขาโรงงานแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็มีเนื้อที่เท่าไหร่คะ
ก็ อืม ครับ ก็โรงงาน IBF ของเรานะครับก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางพลีใหญ่
ค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็โรงงานของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสามไร่นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับรวมถึงการที่จะขยายต่อในส่วนของโรงงานเชือดไก่แล้วก็ฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ
ค่ะ อืม
นะครับก็ตอนนี้เราจะไปดูในส่วนของรายการผลิตนะฮะก่อนจะเป็นไส้กรอก
ค่ะ
IBF ว่ามีอะไรบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะคร่าวๆเลยสายการผลิตของเราเนี่ยมีกี่สายคะมีฝั่งใดบ้าง
ครับ ก็สายการผลิตของเราก็จะมีสายการผลิตที่เป็นอาหารกระป๋องนะครับไส้กรอกนะครับน้ำจิ้มนะครับแล้วก็ซุปผงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสินค้าต่างๆเหล่านี้ก็ ขายมาแล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคหลากหลายนะครับทั้งชาวมุสลิมแล้วก็ชาวพุทธนะครับซึ่งก็ได้รับคำตอบรับในทางที่ดีนะครับ
ค่ะ อืม
โดยดูจากยอดการขายสินค้าของเราที่มียอดเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ
ภายในตั้งแต่เปิดโรงงานมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยอดขายสินค้าเราเพิ่มขึ้นสูงมากจากหนึ่งเท่าเป็นสิบเท่าเป็นยี่สิบเท่า
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
อืมพูดอย่างนี้เราก็เริ่มอยากจะเห็นแล้ว เห็นว่ามีการผลิตมีแบ่งเป็นสองฝั่งด้วย
อ่าใช่ครับก็
ค่ะเป็นฝั่งยังไงคะ
ก็เรื่องการผลิตเนี่ยจะมีจะมีสองฝั่งคือฝั่ง High Risk นะครับกับ Low Risk ก็คือฝั่งสุกและดิบตรงนี้เราต้องแยกห้องสองห้องนี้เพื่อป้องกันการ
ค่ะ
contaminate ระหว่าง
ค่ะ
ฝั่งสุกกับฝั่งดิบเนื่องจากฝั่งดิบเป็นเนื้อดิบจะมีเชื้อ
อืมค่ะ
เชื้อโรคในอาหารก็จะมีคอลิฟอร์มอีโคไล
อืม
ซัลโมเนลล่าต่างๆซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันสามารถข้ามฝั่งกันได้เชื้อโรคก็สามารถวิ่งไปหากันได้เนี่ย
อืมค่ะ
จะทำให้เชื้อโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยข้ามมาสู่กระบวนการผลิตฝั่งที่เป็นฝั่ง high risk หรือฝั่งสุกนะครับซึ่งเนี่ยส่วนนี้ต้องเป็นห้อง clean room คือต้องสะอาดไส้กรอกที่ผ่านมาต้องผ่านการอบสุกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคมั่นใจได้จริงๆถึงความสะอาดและก็ความปลอดภัยของอาหารที่รับประทาน
ครับ
ค่ะยังไงรบกวนพี่ช่วยพาไปดูเลยค่ะอยากเห็นแล้วค่ะ
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญเลยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราต้องเริ่มในการ
มีเสื้อผ้าด้วย
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อน แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนรองเท้าพี่ขอเช็คก่อนมีใส่อะไรมาหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะเปลี่ยนรองเท้า มีค่ะ มีแหวน
นะ
มีนาฬิกา
ต้องถอดออกนะ
อ๋อ เข้าไม่ได้เหรอคะทำไมอะคะ
อ่าใช่ ก็จะมีการระบุนะครับว่าสิ่งของที่ห้ามนำเข้าไลน์มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นนาฬิกานะครับ
อืม
อ่าแหวน
ค่ะ
ตุ้มหู
ค่ะ
นะฮะต่างๆ บุหรี่ยาดมยาหม่องเนี่ยห้ามเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าอาจจะไปป้ายถูกสินค้าได้หรือว่าไปแถมในสินค้าไปได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็เคยมีบทเรียนมาแล้วแต่อาจจะไม่ใช่จากที่นี่
ค่ะ
เพราะว่าโรงงานเราเนี่ยได้รับรองระบบนะครับ
อืม ค่ะ
จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะครับ
ค่ะ
จากการรับรองของอ่าหน่วยงานที่มีได้มาตรฐานนะครับ คือ Moody Intertek นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยก็คือมาทวนสอบระบบของโรงงาน
ค่ะ
ว่าได้มาตรฐานถูกถูกต้องตามขั้นตอนไหม โรงงานก็มีหน้าที่ต้องดำเนินการตามระบบของมาตรฐานนั้นให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ครับผมโอเค
แสดงว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำทุกอย่างนับตั้งแต่นี้เนี่ยก็คือเป็นการดำเนินการตามมาตรฐานสากลอย่างแท้จริงเลย
ใช่ครับ
ค่ะอืม
ก็เดี๋ยวเชิญน้องถอดออกก่อนนะฮะแล้วก็ใส่เป๋าไว้
ได้ค่ะต้อง ก็ต้องเริ่มถอดก่อนเลยนะคะก่อนอื่น
อ่าใช่ครับ ครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราใส่เน็ตกับไพ่ปากแล้ว
ตรงนี้ ค่ะ
ทำไมต้องใส่เพราะว่าเรากำหนดเป็นพื้นที่ในโซน
เพราะอะไรคะ อื
หลังจากประตูนี้ไปปุ๊บเนี่ยต้องสวมเน็ตตลอด
ม ค่ะ
ห้ามถอด
ค่ะ
เพราะว่าเราป้องกันปัญหาเรื่องเส้นผมไปอยู่ในผลิตภัณฑ์สินค้า
อืม ค่ะ โห อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
เมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวข้างในก็ต้องมีการแต่งตัวตามรูปแบบ
ค่ะ แบบนี้
ใช่ เสื้อสีขาวหมวกสีขาวนะครับรองเท้าบูทสีขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องประดับที่บอกไว้ตอนแรกว่าห้ามอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะ ที่ว่าถอดออก ค่ะ
นะฮะ ก็ใส่ถอดแล้วนะ
อืม เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
โอเค
มีกาแฟ พวกผลิตภัณฑ์อาหารอื่นก็ห้ามเอาเข้าด้วยอืม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่วนของแต่งตัวละฝั่งข้างในนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ เลยค่ะ ค่ะ
ครับ เริ่มต้นเราล้างมือก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็การล้างมือก็เป็นมีทั้งหมดในเจ็ดขั้นตอนนะครับ
อืม
โดยสองครั้งคือครั้งแรกล้างด้วยสบู่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่สองล้างด้วยสบู่ล้างมือนะครับสบู่ดินที่เรามีเพื่อ
สบู่ล้างมืออืม ค่ะ เพราะอะไรคะ
พนักงานเรามีพุทธอิสลาม
ค่ะ
คริสต์อิสลามมีครบหรือเปล่า <laughs> ทีนี้ใช่
ค่ะ ทุกศาสนิกเลย
ทีนี้เนี่ยบางศาสนาอาจจะมีสิ่งของที่เป็นนายิสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปจับสัมผัสมา
ค่ะ
ก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ดินเพื่อขจัด
ขจัดนาคีก็คือสิ่งป่นเปื้อนที่ไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามออกไป
ใช อ่าใช่ครับครับ
ค่ะ
ก็จะเชิญล้างมือก่อนเลย
อืม ค่ะ ล้างมือนี่ไม่ใช่ว่าล้างง่ายๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต้องมีนี่เลย ล้างมือประสิทธิภาพ เจ็ด ขั้นตอน ค่ะ อืม ต้องล้างมืออย่างถูกต้องด้วยนะคะ สบู่
ครับ
อันนี้เป็นบ่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อเป็นอ่างคลอรีนครับ
อ่างคลอรีนค่ะ
ฆ่าเชื้อที่รองเท้านะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วรองเท้าก็ไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลยนะ เราก็เพิ่งใส่ด้านหน้าเอง ทำไมถึงต้องมีบ่อฆ่าเชื้อตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมีการเติบโต
ค่ะ
รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะไปสู่สินค้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของคลีนรูมคือฝั่งสุกฝั่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องป้องกันเต็มที่
อืมค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าถึงจะมาไม่ไกลแต่ก็ปลอดภัยมากเลยนะคะ ป้องกันทุกขั้นตอนเลย
ครับ ทีนี้ก็ส่วนของสวมชุดนะครับ
นี้
ชุดก็เป็นสีขาวนะครับ
ค่ะ
สวมอ่า
ค่ะ พี่ขานอกจากจะใส่ชุดป้องกันแล้วเราทำไมถึงต้องใส่ถุงมือด้วยคะ
เพื่อป้องกันขนนะครับซึ่งอยู่ที่มือเรา
อืม บริเวณนี้ค่ะ
นะใช่สัมผัสที่มันจะหล่นไปในอาหารได้เพราะคนเราวันหนึ่งเนี่ยขนร่วงเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
มีผลมีผลวิจัยว่าวันหนึ่งเนี่ยร่วงประมาณห้าสิบ
ยังไงคะ
ห้าสิบเส้นเลย
โอ้โฮค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรามีการป้องกันเต็มที่
ค่ะ
หลังจากใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สเปรย์แอลกอฮอล์
ต้องแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งด้วยอืมเอ๊ะทำไม
ใช่ครับ
พอใส่ถุงมือแล้วต้องมาซ้ำด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งล่ะคะ
เพิ่มความมั่นใจครับ
อันนี้ก็เป็นการ save ความสะอาดอีกขั้นหนึ่งอีกค่ะ
ใช่ ใช่ถามว่าทำไมถึงใช้แอลกอฮอล์ได้ในโรงงานอิสลาม
ใช่ค่ะ ผิดหลักศาสนาไหมคะเนี่ย
อยู่ที่วัตถุประสงค์เราใช้วัตถุประสงค์ในการฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานไม่ได้มันเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่ใช้ดื่ม
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
ครับ นี่เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ
ค่ะอืม
ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าปลอดภัยกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ครับเสร็จแล้วก็ต้องมาส่วนของกิ้งเส้นผม
อันนี้
นะต้องยืนกางแขนครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ
อ๋อ อย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะๆยังไงคะเนี่ย
อาทีละคนยืนกางแขน อ่าน้องจะลู่เส้นผมนะฮะ
อื ม
ครับ นะครับหันสองข้างหน้าหลัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็กิ้งที่บริเวณหัวลงมานะฮะ
ค่ะ
ใช่นะฮะ
อืมถึงแม้ว่าจะใส่ชุดแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ก็เพื่อความปลอดภัยให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับอ่ะเชิญเลยครับ
เลย อาแบบนี้
ครับ
แล้วก็หันหลังทางนี้ค่ะ
หันหลังครับผม
โอ้โฮ เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนจริงๆเลยนะคะ
ครับผมโอเคเดี๋ยวก็เชิญกันไปดูกระบวนการผลิตในส่วนของฝั่งสุกนะฮะว่าหรือไฮริสว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะค่ะไปเลยค่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ห้องบรรจุไส้กรอก
ครับก็เดี๋ยวเราเข้าประตูฝั่งนี้ ครับเดี๋ยวเข้าผ่านตัวนี้ไปก็เป็นส่วนของการผลิตไส้กรอกละครับเชิญครับ
ค่ะอืม
ครับก็เดี๋ยว
อืม
ไส้กรอกนะครับก็คือต้องทำให้เย็นก่อน
ค่ะ อ๋อเพราะอะไรคะ
เราจะมีเพราะว่าเป็นการควบคุมเชื้อโรคเหมือนกันทำให้เหมือนกับตู้เย็นบ้านเราครับก็คือทำให้เก็บของให้นานขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานของของโรงงานนะครับที่ต้องควบคุมอุณหภูมินะฮะให้ไม่เกินสี่องศา
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในห้องเย็นนะครับผมส่วนสินค้าคือไม่เกินแปดองศาก่อนบรรจุ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีสภาพสินค้าที่แช่เย็นเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูห้องเย็นกัน ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
นะครับ
ด้านนี้ อันนี้ก็คือรถที่บอกว่ารถนะคะ
อ่าใช่ อันนี้จะเป็นนะฮะรถที่แขวนไส้กรอกที่
นี่เลย
สุกแล้วนะครับเอามาทำการลดอุณหภูมิในห้องนี้
ค่ะ ค่ะ ที่บอกว่าไม่ให้เกินสี่องศา
นะครับ ใช่ ใช่
ค่ะ
พอเสร็จที่ขั้นตอนนี้ปุ๊บเนี่ยจะไปสู่ของกระบวนการตัดไส้กรอก
ค่ะ
ไปตัดยังไงไปดูกันแล้วกันครับเชิญเลยครับ
อืมค่ะ มาเลยค่ะ
ห้องนี้ก็จะเห็นพนักงาน
กำลังบรรจุถุงกันอยู่เลย
กำลังปฏิบัติงานตัดไส้กรอกอยู่นะครับ
ค่ะ
เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัดไส้กรอก
ค่ะ
ครับก็เป็นเครื่องนำเข้าจากเยอรมันเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับมาตรฐานก็คือ ทั่วไปเลยก็คือมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เครื่องนี้ทำการสอดไส้กรอกเข้านะครับ แล้วก็ตัดออกมาเป็นลูกๆใช่
ด้านนี้ค่ะ อืม
เครื่องนี้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามารถตัดได้ หนึ่งพัน กิโลกรัมเหมือนกัน
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน กิโลกรัม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพสูงมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วปกติอะค่ะ ตามปกติศักยภาพในการผลิตของโรงงานเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีกำลังการผลิตต่อวันยังไงบ้างคะ
ศักยภาพของเราเนี่ยการผลิตต่อวันคือที่บอกแล้วว่าชั่วโมงละตัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยแปดชั่วโมงทำงานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแปดตันต่อวัน
แปด ตันต่อวัน
นี่คือไม่มี โอ ที นะฮะแต่ถ้ามีโอ
ค่ะ
ที ก็คูณไปอีกบวกไปอีกสามชั่วโมง
อืม
ถ้าสองกะก็คูณสอง
ค่ะ
เรามีกำลังเหลือเฟือที่จะผลิตครับเพื่อ ผู้บริโภค
รองรับความต้องการของผู้บริโภคให้ได้รับสินค้าที่มั่นใจว่าไม่ขาดแคลนสินค้า
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
ค่ะอืม
ครับหลังจากตัดเสร็จนะครับแล้วก็
ค่ะ ด้านนี้คือหาเสร็จแล้ว
จะมาสู่ส่วนของการบรรจุนะครับตรงนี้ก็จะมีพนักงานบรรจุนะครับอ่าตักใส่ถุง
ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ค่ะ
รวมถึงจะมีการสุ่มเช็คกับจากพนักงาน คิว ซี นะครับ
อ๋อ ค่ะ พนักงาน คิว ซี นี่เขาตรวจมาตรฐานอะไรบ้างคะ
ความสั้น ความยาว
อืม
น้ำหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผ่าศูนย์กลางว่าได้ขนาดไหม
ค่ะ
รวมถึงอุณหภูมิ ที่ศูนย์กลางของใจกลางนะครับ
อืม
ว่าอุณหภูมิเสียบเทอร์โมมิเตอร์ตรงกลางเนี่ยได้ไหมแปดองศา
ด้านนี้ ค่ะ
ถ้าเกินแปดองศาก็ห้ามบรรจุ
ค่ะ อ๋อ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าหรือว่าเท่ากับแปดองศาคือบรรจุได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮแล้วนี่เรียกได้ว่าทุก
หลังจากนั้นเนี่ย
ๆ ชิ้นเลยนะที่ผ่านการ
ใช่
คิว ซี
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะส่วนของกระบวนการชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
เวทให้ได้น้ำหนักตามมาตรฐานคือ ห้าร้อยอันนี้เราบรรจุที่ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
และช่างนะครับก็จะมีการ คำนวณออกมาว่าได้ตรงตามที่กำหนดไหม
ค่ะ
และช่างเองก็ต้องมีการ calibration นะครับคือการตรวจวัดของมันว่าตรงหรือเปล่า
อืมด้านนี้
ปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับ
อืม คือเรียกได้ว่านอกจากจะเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความสะอาดของอาหารแล้วเนี่ย น้ำหนักก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเลยว่าผู้บริโภคจะมั่นใจได้ว่าได้รับประทานอาหารที่มีน้ำหนักเที่ยงตรงนะคะก็คือซื้อไปแค่ไหนเนี่ยก็ได้แค่นั้น
ใช่ครับใช่
เผลอๆบางทีอาจจะเกินด้วยนะ
เกินครับต้องเกิน
เกินใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับต้องเกิน
ก็คือกำไรอะผู้บริโภคก็ได้ทั้งรับประทานของอร่อย แล้วก็ได้ความคุ้มค่าด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับหลังจากที่บรรจุชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็มาสู่ส่วนของการปิดผนึก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องปิดผนึกนะครับเรียกว่า vacuum pack
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เครื่องตัวนี้เนี่ยจะทำการปิดผนึกและดูดอากาศออกจากในซอง
ค่ะ
เนื่องจากทำไมต้องดูดอากาศออก
ใช่ค่ะ ทำไมต้องอากาศในซองถึงมีไม่ได้
เนื่องจากว่าเชื้อโรคเนี่ยจะโตได้เหมือนคนเราต้องมีอาหารมีอากาศไม่อาหารก็คือไส้กรอกแล้วก็จะมีอากาศในการเผาผลาญเมตาบอลิซึมของมันเหมือนกันกับคนเรานี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีอากาศให้มันหายใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่าไม่อยู่ไม่ได้เชื้อโรคไม่ตายตายยากแต่ยับยั้งไม่ให้มันเจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้าที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราไม่สามารถแวะอากาศออกได้เป็นศูนย์แต่ว่าออกให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
พนักงานจะเรียง ไส้กรอกนะครับขึ้นเครื่องนะครับแล้วก็ฝาจะปิดลงนะครับแล้วทำการดูดอากาศออก
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นซองด้านหลังนะครับที่ทำการปิดผนึกแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อืม
พอปิดผนึกแล้วเนี่ยเราต้องผ่าน metal detector อีกเพื่อทำการตรวจจับโลหะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ตรวจจับโลหะที่ว่านี่คือเราเกรงในส่วนของตรงไหนอะคะ โลหะที่จะแฝงมากับอะไรคะ
ก็อย่าลืมว่าเครื่องจักรเราเป็นโลหะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดวิกฤตจุดหนึ่งที่ทาง
ค่ะ อืม
audit หรือว่าทางบริษัทให้การรับรองเนี่ยต้อง
ค่ะ อืม
มีการตรวจสอบทวนทวนทวนสอบอีกครั้งหนึ่งว่า
ตรวจสอบ ค่ะ
สินค้าเราเนี่ยไม่มีพวกโลหะแฝงมาในผลิตภัณฑ์อาหาร
ค่ะ
ครับผม
อืม ก็เรียกได้ว่าถึงเราจะมีการควบคุมคุณภาพต่างๆ อย่างละเอียดในทุกขั้นตอนแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ละเลยในจุดที่มีความเสี่ยงอย่างที่ที่บอกมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
อืม ก็ต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
ครับผม ครับ
อืม
ตรงนี้ คิว ซี ก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของโลหะนะครับมีการ test พิษของตัว โลหะจะมีตัว
ค่ะ
standard เทียบอยู่นะครับ
อืม
นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว test พิษนะครับ จะระบุว่า จะมีสเตนเลสนะครับ
ค่ะ
ขนาดสามมิลลิเมตร ถ้าเกิดว่าสเตนเลสมาไซส์เล็กๆอย่างนี้ก็จับได้
อืม
นะครับหรือว่า non-ferrous ก็คือสิ่งที่ไม่ใช่เหล็กนะครับก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะลองลองลองทำให้ดูนะว่า
วิวิธีการทำยังไงค่ะ อยากเห็นเลย
อ่ะเดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดู วางเนี่ยปุ๊บ เครื่องจะตรวจจับว่าทีว่าพบโลหะก็จะร้องนะครับก็ไม่สามารถเดินได้